ในส่วนของการมาเยี่ยมบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาช่วยในเรื่องของการดูแลสุขวิทยาส่วนบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำการทำความสะอาดผมการทำความสะอาดมือเท้าเล็บนะคะอันนี้ถามว่าทำตอนไหนขึ้นอยู่กับผู้สูงอายุแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ดูแลแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ในวันนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราคุยกับพี่นอมแล้วปกติพี่นอมเนี่ยเป็นคะ ช่วยแปรงฟันให้คุณยายทุกวันนะคะในกรณีที่เป็นคะถึงคุณยายไม่มีฟันก็แปรงเหงือกแปรงลิ้นแปรงกระพุ้งแก้มนะคะ เพื่อที่จะเป็นคะรักษาความสะอาด พอแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ย ถึงจะมาเช็ดตัวในท่านั่งได้ไหมได้ค่ะ แล้วก็มาเช็ดส่วนล่างนะคะแต่อย่างที่ครูบอกทุกครั้งเวลาที่เรามาเยี่ยมบ้าน ก่อนที่เราจะ แปรงฟันเราควรจะสำรวจอะไรก่อนคะ สำรวจดูว่าผู้สูงอายุปัสสาวะหรืออุจจาระหรือเปล่า ถ้าผู้สูงอายุท่านปัสสาวะอุจจาระให้เราทำความสะอาดส่วนนี้ก่อน 1. เพื่อเป็นไงคะไม่ให้แช่ในอุจจาระปัสสาวะนะคะ 2. นะคะขณะที่เราทำความสะอาดก็ไม่ต้องดมกลิ่นไป ซึ่งเราจะเห็นว่าในการดูแลสุขวิทยาส่วนบุคคลเรื่องของการอุ้มยกเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็จะต้องมีด้วยในทีมเยี่ยมบ้านเรามีทั้งคุณหมอมีนักกายภาพนะคะแล้วก็มี CG ซึ่งบางครั้งอาจจะต้องมีพี่พยาบาลเข้ามาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจาก การ พี่น้อมคะเราจะเริ่มจากการแปรงฟันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ถ้าเอาเตียงขึ้นสูงนิดนึงเป็นยังไงคะคุณอาจารย์อมคะ
ป้องกันไม่ให้เกิดการสำลักน้ำได้อะค่ะ เราเลยจะต้องให้ขันศีรษะคนไข้ให้ตั้งสูง
ค่ะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เป็นไงคะเราจัด
แม่ทานน้ำก่อน
เห็นไหมคะพี่นอมจะบอกคุณยายทุกครั้งใช่ไหมคะ
แม่ทานน้ำก่อน
โอ้โหเก่งจังเลยค่ะ พอคุณยายทานน้ำเนี่ย CG เราทำอะไรบ้างคะเราสังเกตริมฝีปากเราสังเกตลิ้นเราสังเกตฟันนะคะว่าคุณยายมีฟันปลอมไหม ปากลิ้นเป็นยังไงบ้างช่องปากก่อนที่เราจะเริ่มทำความสะอาดใช่ไหมคะ ที่พี่นอมให้คุณยายทานน้ำก่อนตอนเช้าทุกวันนี่ เพื่ออะไรคะ
เพื่อจะได้ขับถ่ายสะดวกแล้วลำไส้
อันนี้สุดยอดเลยค่ะ
ภายในร่างกายลดอุณหภูมิด้วย
เป็นเคล็ดลับทั้งผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้การตื่นเช้ามาดื่มน้ำทันทีเนี่ยน้ำก็จะเป็นคะล้างเยื่อเมือกต่างๆลงไปแล้วก็จะไปกระตุ้นให้มีการบีบตัวของลำไส้ทำให้เกิดการขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเราจะ มา
พอทานน้ำแล้วไปสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะเอาเตียงลง
ค่ะ
เราก็จะเอาเตียงลงแล้วก็เอาแม่นั่ง
ค่ะ
เราก็จะพลิกตัวแม่ไปทางนู้นก่อน
เดี๋ยวอาจารย์อ๋มช่วยดูให้ช่วยบอก CG ค่ะใช่
แล้วก็เราก็จะเอาล่นผ้าไป
พอดีอันนี้เนี่ยเรากลัวว่าเป็นไงคะคุณยายจะลื่นเราก็เลยเอาไว้แพดออกใช่ไหมคะอะไรพี่เก็บให้
ต้องเอา แล้วเราก็จะขยับตัวแม่ขึ้น
พี่นอมช้าๆนิดนึงอาจารย์อุ๋มคะขยับขึ้นข้างบน
ค่อยๆนะ
CG ช่วยกันค่ะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้เวลามาเยี่ยมบ้านจะเห็นว่าทั้งนักกายภาพทั้ง CG เราทำงานร่วมกันนะคะเราทำงานไปพร้อมๆกัน จัดท่าเหมาะสมไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะเตรียมตัวพลิกตะแคงตัว
แล้วเราก็จะเอา
แล้วเราก็จะ
เอาละ
เอานะคะ
ช้อนแม่ก่อนช้อนแม่ก่อนแล้วก็อีกมือนึงก็
หนึ่งสองสาม
ตามไป อยู่คนเดียวต้องทำแบบนี้เดี๋ยวเราต้องขยับแม่ขึ้นนิดหนึ่งแล้วเรากลัวแม่ลื่น
ครูขออนุญาตเมื่อกี้เราไม่ได้ล็อกเตียงใช่ไหมคะเราล็อกเตียงก่อนคืออาจารย์ขออนุญาตว่าพอดีว่าวันนี้อากาศเย็นนิดนึงนะคะช่วงแปรงฟันเนี่ยเรายังไม่ได้ถอดเสื้อแต่ว่าเราใช้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยคลุมได้นะคะเพราะว่าถ้าเราถอดเสื้อผู้สูงอายุนานๆเนี่ยหน้าอกชื้นพอหน้าอกชื้นเนี่ยจะทำให้ไม่สบายหรือเป็นหวัดได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้สูงอายุหรือว่าบริบทของบ้านแต่ละบ้านเนาะเวลาเรามาเยี่ยมบ้านจะเหมือนตอนที่เราเรียนในห้องเรียนไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมคะ
จับแม่ไว้มือหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งก็เอาแขนแม่ออก แล้วก็เอาตัวกันกระป๋องไว้ แล้วเราก็จะ คว้าน้ำมาให้คุณแม่ดื่มแม่ดื่มน้ำนิดนึง
คุณยายดื่มน้ำหน่อยนะคะคุณยาย
ไหน
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะคะพี่นอมค่ะไม่เป็นไรพี่นอมไม่ต้องจับเพราะว่าครูอุ๋มจับอยู่ข้างหลังละโอเค
ปล่อยได้เลย
ได้ค่ะ พี่นอมปล่อยได้เลยค่ะ
ปล่อยได้เลยค่ะปล่อยได้เลย
แล้วเราก็จะเอาแปรงเนี่ยแปรงฟันแม่
นิดนึงนะจ๊ะนิดนึงนะจ๊ะ
แล้วก็แปรงลิ้น แปรงฟันแล้วก็แปรงลิ้น
ค่ะ
แปรงลิ้นด้วย
อันนี้เนี่ยครูขออนุญาตนะคะในการแปรงฟันเนี่ยเราก็เป็นไงคะ ก็คือ ฟันล่างฟันบนใช่ไหมคะกระพุ้งแก้มลิ้นแล้วก็เหงือกนะคะถ้าที่บ้านเราไม่ได้ใช้ถังเราจะใช้เป็นชามรูปไตก็ได้นะคะเหมือนเวลาที่เราอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ในสถานบริบาลเนี่ยเราก็ใช้เป็นชามรูปไตซึ่งครูได้สอนไว้แล้วในห้องสาธิตนะคะ
วด
เสร็จแล้วเราก็ให้ผู้สูงอายุท่านบ้วนปากนะคะอันนี้ในกรณีที่ผู้สูงอายุท่านเป็นไงคะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ยังปฏิบัติตามได้แต่ถ้าผู้สูงอายุปฏิบัติตามไม่ได้เป็นไงคะเราต้องเป็นคนทำให้ทั้งหมดเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำให้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะอยู่ในท่าศีรษะสูงได้ไหมคะครู
ได้ค่ะ
ก็ได้
นะคะอยู่ในท่าศีรษะสูงบนเตียงเนาะ
ใช่ค่ะจะได้ลด เราจะได้ไม่ต้องมาประคองแล้วก็ให้คนไข้ไม่เกิดการเซการล้มหัวทิ่มอะไรอย่างเงี้ยอุบัติเหตุได้
ไม่ เกิดอุบัติเหตุเนาะ ใช่ค่ะพอแปรงฟันเสร็จเนี่ยเราก็จะเช็ดหน้านะคะในการเช็ดหน้าเนี่ย เมื่อเช้าเราคุยกับพี่น้อมละ การเช็ดส่วนบนกับส่วนล่างเราจะแยกผ้าเป็น2ชิ้นใช่ไหมคะพี่นอมคะ
จ้ะ
ในการเช็ดส่วนใบหน้าหรือว่าเช็ดส่วนด้านบนเนี่ย
อะ
เห็นไหมคะวันนี้อากาศเย็นพี่นอมบอกว่าเป็นไงคะต้องใช้น้ำอุ่นนิดนึงใช่ไหมเวลาที่คุณยายใช้น้ำอุ่นเช็ดตัวเนี่ยผิวท่านแห้งเกินไปไหมเพราะว่าเวลาใช้น้ำอุ่นแต่ว่าอากาศข้างนอกมันร้อนอยู่แล้วก็จะทำให้เป็นไงคะผู้สูงอายุต้องปรับตัวแล้วผิวเนี่ยจะแห้งเป็นขุยแต่อันนี้เนี่ยคุณยายเขาไม่มีก็ใช้ได้นะคะเป็นความชอบส่วนบุคคลซึ่งแต่ละคนก็จะต่างกันไม่เป็นไรนะคะทีนี้เวลาที่เราจะเช็ดตัวเนี่ย หรือเช็ดหน้าผู้สูงอายุการจัดอุปกรณ์การเตรียมอุปกรณ์มีความพร้อมอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญทำให้ผู้ดูแลไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเวลาเรามาเยี่ยมเราสามารถที่จะให้คำแนะนำในการจัดสถานที่ต่างๆได้ถ้าเราไม่มีถังเราใช้กระมังได้ไหมคะ
ได้
เราใช้กระมังได้แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้พี่นอมเนี่ยปวดหลังมากนะคะ
มีเก้าอี้ค่ะมีเก้าอี้รอง
พี่นอมก็เอาเก้าอี้นะคะมา ล้างมือไหมคะล้างมือนะคะผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่พี่นอมก็เอามาแล้วนะคะ
ล้างมือ
ทีนี้เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเช็ดหน้านะคะพี่นอมเวลาที่เช็ดหน้าเนี่ยเมื่อกี้เราสังเกตแล้วคุณยายเนี่ยตาท่านไม่มีขี้ตาเลอะเกลอะกรังซึ่งแสดงถึงการอักเสบหรือการติดเชื้อเราสามารถที่จะใช้อะไรคะ ผ้าเช็ดหน้าที่เช็ดทั้งหน้าทั้งบริเวณใบหน้าและลำคอได้เลยแต่ถ้าท่านมีตาอักเสบติดเชื้อครูขออนุญาตให้ใช้สำลีนะคะ สำลีสะอาดนะคะชุบน้ำอุ่นเช็ดนะคะ การเช็ดหน้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็
เราก็จะเตรียมน้ำ
เป็นน้ำอุ่นใช่ไหมคะผ้าผืนเล็กเมื่อกี้เราเป็นไงคะ ผ้าเนี้ยต้องไม่เป็นตะเข็บเนาะเวลาที่เราจะเช็ดหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีเป็นถุงมือถ้าเรามีเป็นถุงมือเราใช้ถุงมือถ้าไม่มีถุงมือเนี่ยด้านนี้ด้านตะเข็บใช่ไหมคะเราพันไว้ข้างในนะคะในการเช็ดหน้าเดี๋ยวครูจะขออนุญาตทำให้ดูครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ผู้ดูแลหรือผู้เรียนได้ทำนะคะเวลาที่เช็ดหน้าคุณยายเนี่ยขออนุญาตนะคะคุณยายก็ต้องเช็ดส่วนไหนก่อนคะ เช็ดตาก่อนใช่ไหมคะ
เช็ดตาก่อน
เช็ดตาก่อน
เช็ดตาก่อนนะคะเช็ดจาก หัวตาไปหางตา
เช็ดจากหัวตาไปหาหางตา
นะคะ เช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะใช้มุมอีกด้านหนึ่ง ดูซิว่าสะอาดหรือยังถ้ายังไม่สะอาดแต่ว่าผ้าเลอะเราก็เอาผ้าไปซักนะคะ เสร็จแล้วพอเช็ดตาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเช็ด หน้าผากเช็ดแก้มเช็ดจมูกเช็ดปากเดี๋ยวให้ พี่นอมช่วยทำให้ดูนะแล้วเดี๋ยวครูช่วยดูค่ะค่ะพี่นอมค่ะ
ยายใหญ่อะยายใหญ่อะ
อะไรเดี๋ยวครูจะ จะเป็นช่วยค่ะเป็น
ยายใหญ่อะยายใหญ่อะ
อันนี้เนี่ย มีน้ำลายไหลเราทำไงคะเราก็ต้องซับน้ำลายก่อนใช่ไหมคะค่ะ
ซับน้ำลายก่อนนะ เดี๋ยวแม่ ก่อนเช็ดหน้าเราก็จะต้อง1
ช้าๆค่ะ
2
บริหารใช่ไหมคะ
จ้ะ3
อันนี้เนี่ยอาจารย์อุ๋มก็นะคะเราทำไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
4 5
ในส่วนของกายภาพ
6 7 8
ค่ะในขั้นตอนนี้เนี่ยถามว่าถ้าผู้สูงอายุท่านไม่ได้หนาวหรือไม่ได้มีอาการสั่นเนี่ยค่ะเราสามารถใช้เวลาบริหารตรงนี้ได้แต่ถ้าเรามีเวลาอื่นหรือผู้ดูแลท่านอื่นเนี่ย นะคะจะไม่ทำช่วงเวลานี้ ก็ได้ค่ะอาจารย์อุ๋มคะค่าเมื่อกี้เนี่ยเวลาที่จับต้องจับยังไงถึงไม่ให้ไปกดหลอดเลือดที่คาโรติกคะ
พยายามจับด้านข้างนะคะ จะไม่จับลำคอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จับข้างนะฮะจับ
แล้วก็จับข้าง
ค่ะ
ดันขึ้นเรื่อยๆช้าๆ เวลาทำกับผู้สูงอายุควรทำช้าๆ เราจะไม่ทำเร็วเดี๋ยวไม่งั้นผู้สูงอายุจะเกิด หน้ามืดเวียนหัวได้นะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราเช็ดเสร็จแล้วค่ะนอกจากสำรวจความสะอาดร่างกายด้วยตาแล้วเราสามารถได้กลิ่นไหมคะ กลิ่นของความสะอาดหรือว่ากลิ่นของยังต้องทำต่ออีกนิดนะคะการใช้สบู่หรือไม่ใช้สบู่เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้สูงอายุถ้าท่านน้ำลายไหลบ่อยหรือว่ามีอะไรคะมีดิชาร์จมีสิ่งคัดหลั่งบริเวณนี้เราก็เป็นไงคะ เราก็อาจจะต้องใช้สบู่ในบางช่วงนะคะแล้วก็ที่สำคัญครูก็ให้ข้อแนะนำเสมอบางทีว่าพี่น้อมท่านเป็นลูกแล้วคุณยายท่านไม่ได้มีโรคติดเชื้ออะไรเมื่อเช้าที่เราคุยกันการเช็ดตัวก็ไม่ต้องสวมถุงมือแต่ถ้าเราไม่แน่ใจตัวเราเป็นแผลใช่ไหมคะหรือมือเราเป็นแผลเราก็ใช้ถุงมือนะคะ แล้วก็นอกจากการเช็ดตัวแล้วยังช่วยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีการหายใจดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะอยู่ในท่านั่งการขยายตัวของปอด
ก็เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะอันนี้เช็ดใบหน้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเช็ดหน้าอกแล้วก็แขนส่วนบน